สารภาพเลยคุณผู้ชมเป็นวันจันทร์ปกติเนี่ยจะออกมาทำงานตอนเช้าก้าวเท้าออกมาทำงานเราจะต้องแบบ
อะไร สดชื่น
วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีของเราใช่ไหมเขาจะมีแบบบิวใช่ไหมเมื่อเช้าก้าวเมื่อเช้าเมื่อเช้าคือก่อนเปิดประตูออกจากบ้านอะ
ฮึบก่อน
แล้วก็ไปทุกคนไปกันดีกว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่าเกมเมื่อคืนนี้เกมนัดชิงคาราบาวคัพนะคะก็ที่เวมบลีย์
ครับ
หูคึกคักมากทั้งสองฝั่งแฟนลิเวอร์พูลก็ไปกันเยอะฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยเขามีสปอนเซอร์เป็นซีล่าหรือสักอย่างที่เอาผ้าพันคอสามหมื่นกว่าผืนอะแจกเลย
เหรอ โอ
แจก้เลยเพราะฉะนั้น
ที่หมุนอยู่ในสนาม
ภาพมันสวยมากคือยอมรับเลยว่าภาพฝั่ง
อ่าฮะ
stand ของนิวคาสเซิลคือเป็นแบบผ้าพันคอขาวดำ
อืม
ฝั่งลิเวอร์พูลก็คือธงเทิงอะไรก็เต็มเหนียวเหมือนเหมือนกันใช่นะคะแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยคือเขารอคอยอยากจะได้ถ้วยสักใบหนึ่งเอาจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องของความมุ่งมั่นทุ่มเทมาเต็มร้อยมาเต็มที่
รอบชิง อืม ใช่ ครับ
อย่าเรียกว่าเต็มร้อยเลยเรียกว่ามีร้อยให้สองร้อยเลยดีกว่า
อืม
นะคะแต่ถามว่าแล้วฝั่งของลิเวอร์พูลล่ะเป็นยังไงลิเวอร์พูลเองก็ถ้าถามว่ามองใน line up ก็จัดตัวผู้เล่นที่เป็นชุดที่ดีที่สุดยกเว้นอย่างที่บอกนะคะว่าคือผู้รักษาประตูเนี่ยให้เป็นเคเลเฮอร์
ไม่มีแบ็คขวา อ๋อ อ่ะ
ก็ปกติมีคนมาวิจารณ์ว่าเนี่ยนัดชิงทำไมเอาเคเลเฮอร์ลงโน่นนี่นั่นบอกว่าคือ
อ้าว ก็ทำต้องนานแล้วนะ
คุณคะเขาทำมาตั้งนานแล้วนะคะทุกทีน้องได้แชมป์ก็เป็นเคเลเฮอร์เนี่ยแหละ
<laughs> เออ
แต่ว่ามาดูประตูนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในช่วงนาทีบาปหลังครึ่งแรก
ใช่
นะเป็นแดนเบอร์เป็นทางด้านของแดนเบอร์เนี่ยที่เขาเคยให้สัมภาษณ์เขาบอกเขาไม่กลัวนะเขามั่นใจว่านี่มันจะเป็นแบบโหครั้งที่นิวคาสเซิลจะได้แชมป์และเป็นคนทำประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ค่ะก่อนที่จะเป็นประตู หนึ่งศูนย์ ต้องบอกเลยว่านิวคาสเซิลดีกว่า
เสียเตะมุมเยอะลิเวอร์พูลอ่ะ
ดีกว่าจริงๆใช่เสียเตะมุมเยอะแล้วคนที่หายไปเลยก็คือโมซาลาห์หายไปเลยจริงๆใช่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลมาได้ลูก
บอลไม่ถึง
สองศูนย์ นะคะคือก่อนได้ สองศูนย์ เนี่ยอันนี้ภาพมันอาจจะไม่ได้เรียงนิดนะก่อนจะได้ สองศูนย์ เนี่ยมันเป็นมี วี อาร์ ริบคืนไปลูกหนึ่ง
อ่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลตอนช่วงโดนนำ
กีมาไลล้ำหน้า
สองศูนย์ เหลืออีกประมาณ สิบห้า นาทีอาร์เนอร์สล็อตเทกระจาดแล้วตอนนั้นเปลี่ยนตัวแบบคือตามสไตล์เขาอะ
อืม
เหมือนแบบตอนนั้นคือไพ่แบบหมดสำรับแล้วอะเททุกอย่างลงเปลี่ยนตัวเกมบุกเต็มที่แล้วมันได้ผลนะคะเพราะว่าเออเคียซ่าลงมาด้วยความกระหายความมุ่งมั่นมากเป็นลูก assist จากเอเลียแล้วก็เคียซ่ายิงไล่มาเป็น หนึ่งสองตอนนั้นเหลืออีกประมาณแปดเก้า
ลูกชอบเลยลูกเนี้ย
นาทีทดเวลาบาดเจ็บแต่สุดท้ายไม่ทันค่ะไม่ทันนะคะก็เป็นนิวคาสเซิลทำสำเร็จนะคะก็สามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้เป็นสมัยแรก
อืม
โอ้โหสุดยอดจริงๆใช่
ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าห้านะครับ ถ้วยที่ได้ครั้งสุดท้ายคือ
อืม
เอฟ เอ ลีกคัพไม่เคยได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่เคยได้ใช่เจ็ดสิบปีอ่ะโอ้โหได้
นี่ครั้งแรก นานมาก
ดูดิสลักชื่อลงบนถ้วยใบนี้นะคะบรรยากาศคือสุดยอดส่วนแฟนลิเวอร์พูลออกเร็วมากวันนี้
หรอ
<laughs> แต่ก็เป็นธรรมดาพอเป็นแบบนึกออกใช่ปะ
อ่าผิดหวังอะนะ
ไม่ได้แชมป์เขาก็ไปอ่ะส่วนแฟนนิวคาสเซิลฉลองกันเต็มที่
อ่ะ ก่อนที่จะไปหลังเกมนะผมถามคุณในฐานะที่คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วกัน
อืม
เอ่อ เท่าที่ผมดูนะ ถ้าผมมองแบบเป็นกลาง
อืม
คือ ผมพูดในมุมนิวคาสเซิลแล้วกัน
อ่ะ
นิวคาสเซิ่ลพอไม่เสียประตูในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกอะตามที่เราคุยใน Final Call เลย
อืม
ก็คือเขาไม่ไม่ลนแล้วเพราะเขาเพิ่งเข้าชิงกับแมนยูมา สอง ปีที่แล้ว
อ่าใช่
เขาก็เล่นตาม step และกลางเขาสู้ลิเวอร์พูลได้ แล้วก็อย่างที่บอก สอง จุดตายหายนะคือได้ก่อนจบครึ่งแรก
อืม
เข้าห้องแต่งตัวด้วยสกอร์นำตอนนั้นเวมบลีย์เนี่ยเป็นเซนต์เจมส์ปาร์คไปแล้ว
อ่า ใช่
และที่แย่ไปกว่านั้นคือลิเวอร์พูลไปเสียลูกที่สองในช่วงนาทีที่ ห้าสิบ
ใช่
อ่ะผมถามมุมกลับในมุมของหงแดงบ้างตอน ศูนย์ศูนย์ นะไอตอน หนึ่งศูนย์ มันยากแล้วแหละ เอาตอน ศูนย์ศูนย์ เนี่ย จากนัดนี้กับย้อนกลับไปนัดก่อนๆเนี่ยอะไรที่มันหายไปบ้างฮะ
คือเอาถ้าถามพี่จริงๆนะพี่คุยกับ พี่คุยกับคนที่อยู่ในสนามเลยแหละอ่ะนั่งคุยกันอยู่ว่าถ้าดึงอย่างนี้ต่อไปอ่ะถ้ามันยังเป็นศูนย์ศูนย์แล้วไปถึงครึ่งหลังอ่ะมองว่าลิเวอร์พูลจะจะ จะจะทำอะไรสักอย่างได้แล้วมันไม่ทันขาดคำเลย
โดนเลย
โดนเลยพอโดนปุ๊บโมเมนตัมมันเปลี่ยนทันทีกลายเป็นจากที่จะไปคิดว่าเฮ้ยจะลุยยังไง
อืม <coughs> อืม
มันกลายเป็นว่าต้อง ต้องตามละ
อือฮึ
ใช่ไหมแล้ว เออจะว่าอาถงอาถรรพ์อะไรก็อีกเรื่องแต่เมื่อวานซาร่าคือหายจากเกมเลยเหมือนกัน หายไปเลยหายไปเลยแล้วก็ เออกลางอย่างที่บอกสู้กันไม่ได้นิวนิวคาสเซิลเองนอกจากเรื่องของความคำสู้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าแท็กติกสู้ไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะเราแอบรู้สึกว่าที่นิวคาสเซิลบวกกว่าลิเวอร์พูลคือความมุ่งมั่น
อือฮึ
ไม่ใช่ว่านักเตะลิเวอร์พูลไม่มุ่งมั่นแต่มุ่งมั่นแล้วแต่ยังมุ่งมั่นไม่ถึงขีดที่นิวคาสเซิลมุ่งมั่นอ่ะบอกเข้าใจว่าคนที่มันวิ่งอาจจะจะพูดเรื่องล้ามันก็เป็นข้ออ้างอะสิส่วนหนึ่งเกี่ยว
ล้าไหม ก็เล่นถ้วยเยอะกว่าเขาอ่ะ
ส่วนหนึ่งเกี่ยวแน่นอนแต่แต่ว่าคุณก็ต้องมองด้วยว่าหนึ่งนักเตะล้าสองเรื่องของ สมมุตินะอันนี้คิดอันนี้อันนี้คิดเองนะอันนี้แบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะใจอ่ะนะป๊อปเนอะปะมันมีแผนใหญ่รออยู่อีกอันหนึ่งอ่ะกับ
อืม
กับ กับความรู้สึกของถ้วยมันอยากได้แหละแต่โห กายไม่ไหววะไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เต็มที่ในใน
ล้ามาก
limit เช่นสมมติจากเคยได้ร้อยมันเป็นแปดสิบ
อืม
แปดสิบนี่คือตอนนั้นใจฉันคิดว่าฉันสู้เต็มที่แล้วแต่สู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือ
ในขณะที่นิวคาสเซิลมีอยู่แค่แปดสิบแต่สู้สองร้อยเลย
อืมเข้าใจ ใจมันใหญ่มากอ่ะ
นึกเออใจมันใหญ่มากอ่ะเพราะฉะนั้นมันเห็นออกในเกมเมื่อวานเลยว่า
อืม
นิวคาสเซิลดีกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าแฟนลิเวอร์พูลจะบ่นกระปอดกระแปดมานั่งด่าอาร์เนอร์สล็อตด่าแฟนด่านักบอล คุณต้องเข้าใจในมุมของแบบ ของของจิตวิทยาหรือว่าความรู้สึกนี่มัน
อ่าหมายถึงว่านิโคลสันเนี่ยโอ้โหเขามาแบบใส่เต็มเต็มสูบมากพูดภาษาชาวบ้าน
เออ ใช่อย่างเอาเงี้ยนี่น่าเห็นบางคนมาคอมเมนต์ว่านักเตะคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ใช่อาร์เนอร์สล็อตหมดมุกอะไรก็แล้วแต่
อืม
หัวที่ที่แล้วคุณยังสรรเสริญเขาอยู่เลย
<laughs>
คุณยังแบบนี่คือ อะไรอะ
พอบอลแพ้ปุ๊บเรียบร้อยเลยอ่า
บ๊อบเพสลีย์เอออะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นต้องบอกว่าบางทีฟุตบอลมันต้อง มันต้อง มันต้องดูในหลายๆองค์ในเข้าใจไม่พอใจได้เมื่อวานก็ไม่ happy หงุดหงิดเหมือนกันดูไปด่าไปเหมือนกันแต่ว่าการที่แบบสุดท้ายมานั่งแบบเฮ้ยไม่ใช่แต่ถามว่าอาร์เนอ สล็อต เขาอ่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความไม่กล้าเมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการคำว่าไม่กล้าที่นี่หมายถึงอะไรไม่กล้าที่จะเอาคนที่เขายังไม่ได้ไว้ใจ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงสนาม
ฮ่า
กับเยอร์เกนคล็อปตอนนั้นจำได้ไหมเอาเด็กลงเลยนัดชิงด้วย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ก็ปีที่ฟันไดมงเชลซีอ่ะ
เออที่ได้แชมป์อ่ะเออเด็กลงเลย
นาทีสุดท้ายแต่ว่าก็อย่างว่าแหละทำงานมาเก้าปี
เอาเลย ใช่เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเขาเห็นทุกอย่างแต่ว่าอาร์เนอ
เขาต้องทำอะไร ได้หมด
สล็อตมาตอนเดินในเวมบลีย์อ่ะ
ปีแรก
คุณไปดูในคลิปที่เขาเดินเขายังรู้สึกแบบ เวมบลีย์ว่าอะไรเงี้ยคำถามคือเหมือนกันเหมือนตอนในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เราเคยคุยกันเรื่องนี้ว่าอาร์เนอ สล็อตไม่มีประสบการณ์ในบอล
อือฮึ
ยุโรปที่เป็นถ้วยใหญ่อย่างนี้เจอกุนซือเขี้ยวๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจ
จริงๆนัดสองก็ถือว่าแก้แก้ไขได้แล้วนะ
ใช่แต่การตัดสินใจของเขาอ่ะมันคือแบบ จะเอาเคียซ่าลงแล้วถ้าเคียซ่าลงแล้วมันเล่นไม่ดี
อ่า
หรือเอาเอนโดลงเลยแล้วถ้าเกมมันตันไปเลย
กังวลกังวล อ่า
มันคิดเยอะอ่ะมันแบบ
อ่า
เราจะแก้ยังไงดีว่ามันจะยังไงยังไงเนอะใช่ไหมในขณะเดียวกัน จำได้ไหมว่าคล็อปตอนมาคุมทีมครั้งแรกไปลุ้นแชมป์ยูโรป้า
นัดแรกก็แพ้รอบชิง
ยูโรป้าแพ้
แพ้เซบีย่าไง
ใช่แพ้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เห็นภาพว่าหนึ่งคู่ต่อสู้ดีกว่าให้เครดิตคู่ต่อสู้ด้วยเขาสมควรได้รับชัยชนะในเกมนี้สองความล้าอ่ะเป็นเป็นจะเป็นหาว่าเป็นข้ออ้างก็อ้างได้แต่ก็จริงไง
อืม อืม อืม
ถูกไหมสามประสบการณ์ของกุนซือในเกม บอลถ้วยที่เป็นแบบ โอเคสล็อตอาจจะเคยคว้าบอลถ้วยในในลีกดัชมาแต่ว่าหูคุณดูบรรยากาศดิ
ดัชลีกอ่า อืม
มันต่างกันเลย อะไรอย่างเงี้ยมันเพราะฉะนั้นอ่ะครอบชิงคาราบาวครับครั้งแรกก็แพ้แมนซิตี้
อือฮึ